สวัสดีครับผมใช้ประพลวัฒน์นะครับ ทุกท่านเคยเห็นคลิป before after ผมแล้วใช่ไหมครับ ครั้งนี้นะครับผมจะมาพรีวิวนะครับ วิธีการนะครับทำให้หน้าใส เด้ง 24 ชั่วโมง คืออะไรนะครับ โอเคนะครับ ก็ปกติเลยครับ นี่ step แรกก็คือล้างหน้านะครับ ตามด้วยเซรั่มซึ่งขั้นตอนเหล่านี้ก็ ผมจัดการเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาก็คือตัวนี้เลยนะครับ ผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ Brightening นะครับ ก็ ทา Brightening นะครับ หลังจากขั้นตอนล้างหน้าเซรั่มเสร็จนะครับ ก็ทา Brightening นะครับ โอเค Brightening คือ ตัวมาใหม่ของ Luminous นะครับทำให้หน้ากระจ่างใสนะครับ รูขุมขนกระชับ รอยจุดด่างดำต่างๆ ก็ลดลงนะครับ ก็ทานะครับ ผมก็ทา step แบบนี้นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ ก็ประมาณ1ปั๊มครับ1ปั๊ม ครับ ก็ทาให้ทั่ว ถ้าจะให้ดีนะครับ ถ้าสมมุติว่า กลัวไม่ทั่วนะครับ เราอาจจะใช้สเปรย์น้ำ ช่วยนะครับ เพื่อให้ กระจายได้ทั่ว อันนี้สูตรผมเลยนะครับ ก็กระจายแบบนี้นะครับ ก็ทำให้ เนื้อครีมกระจายไปได้ดีกว่าเดิมนะครับ ต่อมาขั้นตอนนี้นะครับ ขั้นตอนสำคัญเลย นี่คือเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ นี่คือเอเรสนะครับ บางท่านอาจจะเคยเห็นคุณถั่วแระเป็นพรีเซนเตอร์ใช่ไหมครับ เลยเข้าใจว่าเอเรสเนี่ยใช้ได้เฉพาะใต้ตาเท่านั้นนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ เราสามารถเอามาทาได้นะครับ โดยการ เอามาผสมกับ day cream นะครับ หรือตอนกลางคืนก็สามารถเอาผสมกับ night cream ได้ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ กล่องหนึ่งนะครับมีอยู่50ซอง นะครับ เราจะใช้นะครับประมาณครึ่งซอง ประมาณครึ่งซองเนี่ยซองแบบนี้นะครับ ใช้ประมาณครึ่งซอง บางท่านถ้าริ้วรอยหรือว่า ร่องรอยเยอะหน่อยอาจจะใช้ถึง1ซองก็ได้นะครับ แต่ผมใช้ประมาณ ครึ่งซองนะครับ บีบออกมาจะเป็นครีมสีแบบนี้นะครับ นี่ครับ แล้วผสมอย่างนี้ ผมใช้ประมาณปั๊มกว่าๆก็แบบนี้นะครับ เนี่ยยังไงจัดโอเค แล้วก็ตีให้เข้ากันเลยนะครับ ทำให้เข้ากันแบบนี้นะครับ เนี่ยผมทำแบบนี้ แป๊บเดียวครับ เนื้อครีมจะ ผสมกลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกัน เสร็จปุ๊บก็ทานะครับ ผมก็ แต้มแบบนี้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็เหลือติดนิ้วเนี่ยเราใช้อย่างนี้ ใช้เล็บ อย่างเงี้ยมันจะได้ไม่สิ้นเปลืองนะครับ ทาถึงใต้คางเลยนะฮะ ทีนี้เวลาผสมแล้วเนี่ย เนื้อครีมของเขาเนี่ยจะเข้มข้น คือมันจะดูหนืดๆหน่อยนึงนะ ก็ เทคนิคก็คือใช้น้ำ ผมก็ใช้สเปรย์น้ำช่วยนะครับ แล้วก็ทาเลยอย่างนี้ทาเลย ลูบขึ้นลูบให้ทั่วหน้านะครับไม่ต้องแรงนะครับแค่ลูบให้กระจาย นี่ครับผมทาทั่วเลยนะครับ เปลือกตาจมูก แก้มนะครับมันจะเป็นเนื้อครีมขาวๆครับ ทาถึงใต้คางเลย มาลูบขึ้นแบบนี้ ทำให้ทั่วๆนะครับ ที่มันจะเป็นคราบขาวๆเนี่ยเราอาจจะใช้วิธีตีแบบนี้กระจาย แล้วก็ ทิ้งไว้นะครับ มันจะดูถ้าผสมน้ำเนี่ยมันจะทำให้ทาง่ายขึ้นนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับน้ำมันแป๊บเดียวนะครับถ้าไม่ผสมน้ำมันจะหนืดครับแล้วอาจจะทิ้งคราบได้เนี่ยเราตีเราดูว่าตัวไหนเป็นขาวๆแล้วก็เกลี่ยๆให้สีขาวทั้งหมดไปนะครับ นี่เลยนะครับ เรียบร้อยละขั้นตอนแค่นี้ ก็ปล่อยแห้งๆนะครับเนื้อครีมแห้งปุ๊บหน้าเราก็จะใสเด้งแล้วก็ป้องกันแสงแดดได้ส่วนกลางคืนก็คือผสมกับ night cream นะครับ night cream ซึ่งประสิทธิภาพของ Luminesce เราก็สุดยอดอยู่แล้วมาเจอผลิตภัณฑ์ใหม่นั่นคือ Brightening นะครับช่วยให้หน้ากระจ่างขึ้นนะครับแล้วก็ริ้วรอยต่างๆนี่คือมันมีสารอะไรรู้ไหมครับ อะดรีนาลีนนะครับมันเหมือนอยู่ในโบท็อกนะครับตัวนี้ช่วยให้หน้าเราตึงแล้วก็ ดูกระชับดูยกขึ้นหน้าเราก็จะเราใช้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนก็ทำให้หน้าใสเด้ง 24 ชั่วโมงขนาดตอนหลับนะครับก็ยังเด้งเลยนะครับใครอยากหน้าใสเด้งแบบนี้นะครับรีบนะครับหามาใช้นะครับอย่าไปใช้แค่เฉพาะใต้ตามันใช้แบบ ผสมแบบเทคนิคแบบที่ผมบอกได้เลยนะครับก็ใครสนใจผลิตภัณฑ์ก็คอนแทคนะครับไปที่คนที่ส่งลิงก์วิดีโอมาให้นะครับท่านจะได้หน้าใสเด้ง 24 ชั่วโมงสไตล์ใช้ประพลวัฒน์นะครับครับ โชคดีนะครับ สวัสดีครับ